ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับทีมงานช่างบาสทำไปเรื่อยอีกเช่นเคยนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อ 0619034586 นะครับเด้อ งานฝ้าครับผม ได้ทุกรูปแบบ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดฝ้ารอบนอกนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นำโดยทีมงานทั้งช่างเฟิร์สและช่างสี่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ขึ้นทำฝ้ารอบนอกให้เจ้าของบ้าน มื้อนี้ก็จะเป็นฝ้าไม้ระแนง ตัวแผ่นใหญ่อะครับ เอามาซอยใส่ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผม สวยงาม เดี๋ยวเราก็สิเก็บรายละเอียด เก็บแดบโป้หัวสกรู ก็ทาสีออกมาสวยงามเลยครับ มันก็จะเป็นฝ้าระแนงตัวเมตร 20 คูณ 2 เมตร 4 นะครับ ลายไม้ เจ้าของบ้านเขาต้องการเป็นลายเสี้ยนนะครับเนาะ สูงก็อยู่ที่ประมาณราวๆ นั่งร้านสี่ชั้น ช่างเฟิร์สจัดเองครับ ขึ้นให้โชว์เลยครับ ทำกับช่างสี่สองคนครับผม ทีมงานเราทำก็จะมีความสุขกันประมาณนี้นะครับ หน้าหยีๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ตกใจ กลัวก็กลัวครับ แต่ก็ต้องขึ้นนะครับเนาะ ชีวิตลูกจ้างเขาก็ต้องทำงานจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดงาน ช่างบาสกะขึ้นแล้วเด้อครับเด้อ กะลงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการทำงานของพวกเฮาเป็นจั่งใด เพราะว่าเหลือนิดหน่อยก็ให้ช่างเฟิร์สกับช่างสี่เพิ่นจัดการเลยครับ บ่คณามือเพิ่นนะครับ งานแค่นี้ แผ่นมันน้อย เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจัดการเอง ให้ช่างบาสลงมาอัดคลิปโลด เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งโลด บ่ต้องมาอันนี้นำเพิ่นดอก เพิ่นว่างานน้อยๆ เพิ่นเฮ็ดกันสองคนกะ ครับผม หยอกกันเล่นกันไป พอค่ำไปมื้อๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ต้องได้ไปซีเรียสอิหยังกับงาน เพราะปานนั้นครับผม กะสูงแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่กะช่างฝ้ากะบ่มีตกต่ำครับพี่น้อง ตกบ่ต่ำจั่งใดครับ นั่งร้านสี่ห้าชั้นบ่มีตกต่ำครับผม มีแต่สูงๆ ทั้งนั้นเลย เจองาน มื้อนี้ก็มานำเสนอเป็นฝ้ารอบนอกเด้อครับเด้อ พู้นแหละครับ เฮ็ดงานมีการส่งสายตาให้กล้อง แอบยิ้มให้กล้องแหน่นิดๆ ครับผม ก็มีเขินๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งครับผม อันนั้นบอกผมว่าบ่มีการอายกล้องนะครับ นั่นน่ะ อายกล้องคือกันครับ อันนี้ก็มาเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นช่างสี่นะครับเนาะ บ่าวลูกสอง แต่โสดครับ โสดสนิทครับ แต่เป็นบ่าวลูกสอง เฮาก็จะใส่ฉากนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฉากแล้วก็ใส่ตัวซอยตัวนอน ส่วนมุมเราก็เข้า 45 นะครับเนาะ แต่อันนี้ช่างเสตัดผิดเด้อครับเด้อ ตัดผิดก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราก็ลงไปแก้กันเลยครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็สิใส่ แผ่นอีกแผ่นหนึ่งเสร็จด้านนี้เขาก็สิลงใหญ่นั่งร้านก็สิ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่างทีมงานช่างบาสทำไปเรื่อยด้วยนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็โทร 0619034586 ครับฝ้าสวยๆครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ